ขอโทษที่เข้าใจผิดครับ ผมลบโพสต์นั้นไปแล้วนะครับพี่สาว
ตูเป็นผู้ชาย
ขอโทษครับพี่ชายแง่
เรียกฉันว่าลูกพี่
ครับลูกพี่
เฮ้ยแกฟาวใครกล้าทำน้องฉันร้องไห้มันต้องโดนแบบนี้เฮ้ออะไม่จริง ไม่น่ามีใครสัมผัสเราได้นี่นาเป็นไปไม่ได้เฮ้อ
หลังจากโดนจับใน EP 1ฉันก็ใช้อยู่ในห้องเล็กขังเล็กๆนี่ แต่มันก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่ เพราะอย่างน้อยเพื่อนรักฉันก็ตามมาอยู่ในคุกด้วย เพราะฉันต้องอาศัยร่างกายเธออยู่ก็เลยห่างจากเธอไม่ได้ตั้งหาก <laughs> เพราะฉะนั้นเป็นวิญญาณที่ทุกข์ทรมาน อยู่ที่เรื่องสั่งนะฟริกฉันเป็นป้าเจมส์เรียกสั้นๆว่าพีเจ <coughs> แคแค
ส่วนฉันชื่อเฟิร์ส <laughs> โทษที
แล้วพวกนายโดนจับข้อหาอะไรเหรอ เมาแล้วขับน่ะ
ใครเมา ฉันไม่ได้เมาซะหน่อย คุณตำรวจคุณมาจับผมได้ไงโอมผมไม่ได้เมา
มิสเตอร์ฟอร์ด
ไม่นะกขอและ
ทำไมต้องเปิดแอร์ขนาดนี้ด้วย
อังสุมาฟินฝากลบประวัติการค้นหาในอินเทอร์เน็ตด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ มันคุ้นๆนะ สัมผัสได้ถึงความเป็นสามีภรรยา